ในเรื่องที่แปดนะคะชีวิตไม่เสี่ยงค่ะในปัจจุบันวิถีการดำเนินชีวิตนะคะของเราเนี่ยเปลี่ยนไปตามความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีต่างๆนะจากที่เคยเรียบง่ายนะก็กลายเป็นรีบเร่งแข่งขันนะคะการมี ความรู้ ให้การมีความรู้ให้ทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ จึงจนบางครั้งเนี่ยทำให้เราเนี่ย มีความเสี่ยงนะคะต่อการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อันตรายต่อสุขภาพเป็นอย่างมากนะคะ ปัจจัยเสี่ยงคืออะไรนะคะปัจจัยเสี่ยงก็คือสถานะทางสังคมนะเศรษฐกิจหรือว่าทางชีววิทยาตลอดจนพฤติกรรมหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะที่สัมพันธ์กับสาเหตุนะหรือว่าสาเหตุเนี่ยเป็นการ เพิ่มที่จะเจ็บป่วยจากโรคนะบางชนิดการเสื่อมของสุขภาพหรือการได้รับบาดเจ็บมากขึ้น แบ่งออกเป็น สองปัจจัยนะคะเป็นปัจจัยภายในก็คือที่ตัวบุคคลตัวเราเองแล้วก็ปัจจัยภายนอกก็คือสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ตัวบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพนะคะแล้วก็ความปลอดภัยใน ชีวิตที่มาจากตัวบุคคล นะไม่ว่าจะเป็นความประมาทความคึกคะนองความรู้เท่าไม่ถึงการนะพฤติกรรมเหล่านี้ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิต ต่อไปปัจจัยภายนอกหรือว่าสิ่งแวดล้อมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ที่จะส่งผลต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็น เอ่อเสียงดังปัญหาขยะอากาศเป็นพิษนะคะ พฤติกรรมเสี่ยงนะเป็นพฤติกรรมหรือว่าการปฏิบัติอย่าง พฤติกรรมเสี่ยงนะคะคือพฤติกรรมหรือว่าการปฏิบัตินะ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับการเพิ่มโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะคะเหมือนอย่างที่บอกไป นะ เรามาดูว่ามีอะไรที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยงบ้างนะคะความปลอดภัยในการ จราจรนะทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศนะจะมีเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะในขณะเดินเท้าเนี่ย ในแต่ละวันนะคะเราจะต้องเดินเท้าเพื่อสัญจรไปมานะการเดินเท้าเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ อย่างเช่นการถูกรถเฉี่ยวชนนะพฤติกรรมเสี่ยงก็คือการข้ามถนนนะโดยไม่ใช้สะพานลอยหรือว่าทางม้าลายนะคะ ไม่ระมัดระวังขณะข้ามถนน นะข้ามถนนไม่มองดูรถทั้งซ้ายและขวานะคะเล่นหยอกล้อกันบนถนน เล่นกีฬาบนถนนนะหรือว่าริมถนนไม่ชิดด้านขวามือนะคะขณะเดินในซอย ระวังรถที่แล่นมานะคะทางด้านซ้ายมือของตนเอง ไม่ปฏิบัติตนตาม สัญญาณไฟจราจรนะคะแล้วก็สัญญาณไฟคนเดินข้าม สวมเสื้อสีมืดๆนะหรือว่า ไม่ถือไฟส่องขณะที่เราเดินข้ามถนนในเวลากลางคืนนี้ก็จะทำให้ เป็นอันตรายได้ สาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยงก็คือไม่มีความรู้นะคะการขาดจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัยไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงก็จะต้องศึกษาหรือว่าทบทวนความรู้นะคะที่ถูกต้องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะสร้างจิตสำนึกนะคะไม่ประมาทไม่ เล่นกันนะคะหรือว่าหยอกล้อกันบนท้องถนน เรามาดูวิเคราะห์เจาะลึกเลยนะคะการใช้จักรยานนะคะนักเรียนก็อาจจะรู้สึกสนุกสนานนะคะเวลาที่เราเนี่ยได้ขี่จักรยานแต่ว่า อาจจะลืมนึกไปนะคะว่าก็มีอันตรายซ่อนอยู่เหมือนกันนะลักษณะการเกิดอุบัติเหตุขณะใช้จักรยานนะคะคือเดี๋ยวนี้เราเริ่มหันมาใช้จักรยานกันมากขึ้นนะคะอาจจะถูกรถคันอื่นชนนะคะหรือว่า ขับจักรยานล้มเองก็ได้นะพฤติกรรมเสี่ยงคือขี่จักรยานไม่ชิดขอบทางนะคะทางด้านซ้ายของการเดินรถขี่จักรยานแข่งกันนะการ ประมาทนะหรือว่าเล่นหวาดเสียวเพราะว่าความคึกคะนองนะคะซ้อนท้ายจักรยานทั้งๆที่กฎหมายเนี่ย ห้ามห้ามซ้อนท้ายนะคะจริงๆแล้วจักรยานเนี่ยห้ามซ้อนท้าย ไม่ใช้สัญญาณมือในการขอเปลี่ยนทิศทางนะคะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องให้สัญญาณมือ ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอื่นๆนะคะสาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยงก็คือขาดความรู้ความเข้าใจในการใช้จักรยานนะคะขาดจิตสำนึกไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร การป้องกันนะคะศึกษาหาความรู้ที่ถูกต้องนะสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยนะคะโดยการ ขับขี่ จักรยานนะคะจะต้องมี ใบอนุญาตติดตัวนะคะเสียค่าธรรมเนียมในการทำใบอนุญาตขับขี่ การตรวจให้รถเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะคะ จะต้องเลือกจักรยานที่เหมาะสมกับส่วนสูงของตนเอง เอ่อต้องชิดขอบทางด้านซ้ายนะคะ เอ่อไม่ควร ควรขี่จักรยานตามกัน นะคะเมื่อรถจักรยานจะออกจากซอยต้องมองรถซ้ายมองรถขวาก่อนนะคะ เอ่ออย่าไปพยายามขี่จักรยานนะคะแข่งกับรถคันข้างๆนะ ในที่ขี่ก็ควรจะ ในที่มีการจราจรคับคั่งนะคะควรหยุดรถจักรยานแล้วใช้การจูงเอาไปนะคะเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้อื่นด้วย รถจักรยานนะคะมีไว้ใช้ เพื่อขี่เพียงคนเดียวนะคะอย่าปล่อยมือ ในขณะ ขี่จักรยาน ถ้าขี่จักรยานในเวลากลางคืนก็จะต้องสวมเสื้อที่เห็นได้ชัดนะคะ ห้ามเกาะหรือว่าพ่วงกับรถอื่นที่แล่นอยู่นะคะ ติดไฟนะหรือว่าวัตถุที่สะท้อน ติดไฟหรือว่าวัตถุที่สะท้อนนะคะสีแดงเพราะว่าจะทำให้รถที่มอง รถที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมองเห็นได้ ปฏิบัติตามกฎนะคะปฏิบัติตามกฎถ้าเขา ห้ามบริเวณไหนที่ห้ามจักรยานเราก็ห้ามไปบริเวณนั้นนะคะ เมื่อเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะจะต้องให้สัญญาณ การใช้รถจักรยานยนต์นะคะอันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะผู้ที่สามารถทำ ใบอนุญาตขับขี่ได้นะคะจะต้องเป็นผู้ที่ มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ ลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุนะคะจากการใช้รถจักรยานยนต์ขับขี่ไปชน รถคันอื่นนะคะอาจจะถูกรถคันอื่นชนหรือว่าขับขี่จักรยานยนต์ล้มเอง พฤติกรรมเสี่ยงก็คือการไม่สวมหมวกกันน็อกความคึกคะนองนะคะขับขี่รถย้อนศรก็คือการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรต่างๆสาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยงนะคะขาดความรู้ความถูกต้องในการใช้จักรยานยนต์ ขาดจิตสำนึกนะคะด้านความปลอดภัยไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร การป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงนะคะทำความเข้าใจกับ ข้อมูลนะที่จะทำให้ ไม่เกิดอันตรายนะคะสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย นะคะระลึกไว้เสมอว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่ใช่มีแค่เราเท่านั้นนะคะที่เดือดร้อนแต่ว่า ผู้ที่เดือดร้อนหรือว่าผู้ที่ทุกข์ใจคนอื่นๆก็ มีมากมายนะคะ ไม่ประมาทนะคะคึกคะนอง การขึ้นรถไฟฟ้านะคะในปัจจุบันกรุงเทพมหานครก็มีการคมนาคมแบบใหม่ก็คือรถไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นรถไฟลอยฟ้าหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะซึ่งจะต้องรู้วิธีการโดยสารที่ปลอดภัยนะคะอย่างเช่นในการเกิดอุบัติเหตุ นะไฟไหม้นะคะการตกบันได การ ตกลงไปในรางอย่างเงี้ยนะคะ การเดิน ชนหรือการ วิ่ง ถูกกันนะคะเมื่อเปลี่ยนขบวนการถูกประตูหนีบนะคะการ เซหรือว่าล้มนะคะขณะ รถกำลังจอดหรือว่าออกตัวเนี่ยนะคะ ขบวนรถเกิดขัดข้องนะคะจอดนิ่งที่สถานีหรือว่าบนเส้นทางอ่าอันนี้ก็ ต่อไปดูที่พฤติกรรมเสี่ยงนะ พฤติกรรมเสี่ยงก็คือสูบบุหรี่ขณะอยู่ในสถานีรถไฟฟ้านะคะการวิ่งหรือว่า เล่นกันนะในขณะใช้บันไดเลื่อน การวิ่งหรือเล่นกันบริเวณรางรถไฟนะคะการลงไปเก็บของที่หล่นลงไปในรางอันนี้ทำไม่ได้นะคะจะต้อง แจ้งเจ้าหน้าที่เขา เดินเร็วหรือว่าวิ่งอย่างไม่ระมัดระวังนะคะยืนขวางทาง ยืนพิงหรือว่าจับประตูนะคะ วิ่งเข้าหรือว่าวิ่งออกจากขบวนรถนะคะไม่จับ ยึดราวรถไฟฟ้าให้แน่น นะในขณะที่ยืนสาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยงก็คือขาดความรู้นะคะความปลอดภัยขาดจิตสำนึกนะไม่ปฏิบัติตามหลักความปลอดภัย การป้องกันนะคะถ้าจะไม่ให้เกิดก็คือต้องศึกษาหาความรู้นะคะอุปกรณ์ ความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารในขบวนรถไฟฟ้าก็คือคันโยกนะเมื่อ มีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะปุ่มแจ้งเหตุภายในขบวนรถไฟฟ้า หน้าต่างระบบ หน้าต่างระบายอากาศในรถไฟฟ้านะคะ ถังดับเพลิงนะประตูช่วย พนักงานขับรถไฟฟ้าในกรณีฉุกเฉินนะปุ่มแจ้งเหตุไฟไหม้นะคะ ปุ่มแจ้งเหตุฉุกเฉินเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหาทางอพยพ ต่อไปการโดยสารเรือนะคะมีคนจำนวนไม่น้อยนะ หลีกเลี่ยง มีคนจำนวนไม่น้อยนะมีคนจำนวนไม่น้อยนะคะที่อาศัยเรือเป็นพาหนะในการ คมนาคมในการเดินทางนะลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุบนเรือก็คือเรือชนกันนะคะเรือโดน ลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุทางการใช้เรือก็คือเรือชนกันหรือว่าเรือเนี่ยไปโดนกันนะพฤติกรรมเสี่ยง ก็คือแย่งกันลงเรือนะคะแย่งกันไปอยู่อีกด้านหนึ่งนะสวมเสื้อผ้ารองเท้าที่หนาแล้วก็อุ้มน้ำมากเกินไป ยืนรอเรือบนโป๊ะนะคะที่มีคนอยู่มากๆอาจจะทำให้โป๊ะเนี่ยล่มลงไปได้นะต้องโดยสารเรือเป็นประจำแต่ว่า ว่ายน้ำไม่เป็นนะนี่ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงเช่นเดียวกันนะคนขับเรืออาจจะประมาทนะคะสาเหตุก็คือขาดความรู้ขาดจิตสำนึกนะไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรทางน้ำการป้องกันต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็สร้างจิตสำนึกนะคะในความปลอดภัย ความปลอดภัยในบ้านนะคะลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุในบ้านก็คือไฟ ก็คือไฟไหม้นะคะไฟดูดถูกของมีคมหกล้มอาวุธปืนลั่นอันนี้ก็เป็นความ อันนี้ก็คืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านนะคะพฤติกรรมก็คือไม่ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าถึงความชำรุดนะคะอาจจะลืมปิดไฟลืมถอดปลั๊กนะคะมือเปียกแล้วไปจับสวิตช์ไฟนะจุดเทียนจุดธูปทิ้งไว้ ไม่ปิดไฟ ไม่เปิดไฟนะคะให้สว่างเพียงพออาจจะเป็นการเล่นอาวุธปืนกันนะสาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยงก็คือขาดความรู้ความถูกต้องนะคะขาดจิตสำนึกนะไม่ปฏิบัติตามกฎ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ การป้องกันเราจะต้องศึกษาหาความรู้นะคะสร้างจิตสำนึก ด้วยความระมัดระวัง ความปลอดภัยจากสารเสพติดสารเสพติดก็คือยาหรือสารเคมีใดๆที่เราเข้าสู่ร่างกายเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการกินการฉีดการสูบการดมนะหรือว่าวิธีการอื่นๆติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งนะแล้วก็ให้เกิดพิษเรื้อรังเช่นบุหรี่สุราฝิ่นนะเยอะแยะเลยนะคะ สาเหตุแล้วก็พฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดสารเสพติดอาจจะถูกเพื่อนชักชวนนะคะมีปัญหาด้านจิตใจนะบางคนอาจจะน้อยใจครอบครัวนะคะเกิดความทุกข์ หรือว่าอยากรู้อยากลองสภาพแวดล้อมในชุมชนไม่ดีอยู่ในบริเวณบ้านที่มีผู้เสพยาเยอะๆนะคะมีผู้ขายยาให้เห็นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะทำตามได้นะคะการป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงต่อสารเสพติด ต้องไม่อยากรู้อยากลองนะคะต้อง รู้เท่าทันสารเสพติดทุกชนิดนะรู้จักปฏิเสธเมื่อมีผู้มาชักชวน ต้องแสดงออกที่เหมาะสมนะคะก็บอกไปว่ามันไม่ดีนะพูดปฏิเสธไปตรงๆว่าไม่อยากลองเพราะอะไรนะคะ การแสดงออกที่เหมาะสมแล้วก็เข้าใจความรู้สึกและสถานการณ์ เออก็บอกว่าเออเข้าใจเราเข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะคะ แสดงออก เหมาะสมนะคะ ทุกครั้งที่ การแสดงออกนะคะที่เหมาะสมแบบขยายเพิ่มเติมนะเมื่อการแสดงออกครั้งแรกถูกละเลยเพิกเฉย แสดงออกที่เหมาะสมแบบเผชิญหน้านะคะพูดไปตรงๆเลยนะด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแล้วก็จริงจัง ต่อไประมัดระวังในการใช้ยานะคะเลือกคบเพื่อนที่ดีนะให้ความ ใช้ความรู้นะคะอยาก ใช้ความอยากรู้อยากลองนะคะให้ถูกวิธีก็คือไปทำกิจกรรมที่มันมีประโยชน์และสร้างสรรค์มากกว่านะมีความขยันและก็ประหยัดนะคะสร้างความรักความเข้าใจให้กับทุกคนในครอบครัว รู้จักแก้ปัญหา นะคะเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น การวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงนะคะแล้วก็สถานการณ์เสี่ยงต่อสุขภาพและความปลอดภัย นะรวมทั้งการมีความรู้เจตคติและการปฏิบัติที่ถูกต้องช่วยให้เราสามารถป้องกันนะคะแล้วก็ ลดความเสี่ยงต่อตนเองต่อสุขภาพต่อความปลอดภัยนะคะทำให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวด้วยค่ะ